พรุ่งนี้วันที่14แล้วยังไงวันเด็ก
วันที่14วันเด็กแห่งชาติใช่ไหมคะแน่นอนนะคะเขาเรียกอะไรนะเพลงชาติของวัยรุ่นฟันน้ำนม
ยุคนี้
ยุคนี้คุณผู้ชมเรารวบรวมความน่ารักของเด็กให้ดูค่ะ
รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้
ทรงยังแบดแซดยังบอยเธอไม่มีใจต้องไป
ยังแบดเอ้า
แซดยังบอยเธอไม่มีใจต้องไป
ร้องได้ทุกคนจริงๆอ่ะพี่ดิน
โอ้สุดๆอ่ะอินมา inner มาเต็มเลยนะ
อินมากเลยอ่ะคือตอนแรกอะน้องคนที่สองอะที่ทำอย่างเงี้ยนึกว่าตะบันหมากอ๋อไม่ใช่ <laughs> คือเขาอินนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าทีนี้ในฐานะที่ปุ้ยกับพี่ทินเนี่ยเคยผ่านการเป็นเด็กมาก่อนไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วแก่เลยนะคะเพราะฉะนั้นเรามีเวอร์ชั่นผู้ใหญ่ด้วย
อ๋อมีนะ
มีแต่เขาจัดให้เป็นลูกทุ่งนะ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวดูหน่อย
ทรงยังแบดแซดยังบอย แตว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 แต่เธอไม่ชอบผู้ชายแบดบอย แตวแตวแต่แตวทรงยังแบดแซดยังบอย ยังบอยแตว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 โทพอนุ่ม
อันนี้ได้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 น่ารัก
แล้วมีหน้าคุณชัชชาติด้วยแล้วคืออะไรอ่ะคือพัดอะไรหมูกระทะเหรอคะ
หมูกระทะ
อยากกินหมูกระทะ
อยากกินแล้ววันนี้วันศุกร์นะฮะเดี๋ยวจะได้ไปกินแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ